ปาจิตติยกัน ว่าด้วยอาบัติปาจิตตีภูตคามวรรค วรรคว่าด้วยพืชพันธุ์ไม้เป็นวรรคที่สองมีสิบสิกขาบท คือ สิกขาบทที่หนึ่งภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำลายต้นไม้ ภิกษุชาวเมืองอาลวีทำการก่อสร้างจึงตัดต้นไม้เองบ้างใช้ให้ผู้อื่นตัดบ้างมนุษย์ทั้งหลายพากันติเตียนด้วยถือว่าต้นไม้มีชีวิตคือมีอินทรีย์หนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งทรงอนุโลมตามสมมุติของชาวโลก จึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ทำให้ต้นไม้ตาย คำว่าต้นไม้ในตัวสิกขาบทนี้แปลจากคำว่าภูตคาม ต้นไม้มีห้าอย่างคือที่มีหัวเป็นพืชเช่นขิง มีลำต้นเป็นพืชเช่นไทร มีปล้องเป็นพืชเช่นอ้อยไม้ไผ่ มียอดเป็นพืชเช่นผักชีล้อม มีเมล็ดเป็นพืชเช่นข้าวถั่ว สิกขาบทที่สองภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามพูดเฉยเฉยเมื่อถูกสอบสวน พระชนะประพฤติอนาจารถูกโจทอาบัติในถ้ำกลางสงฆ์ กลับพูดเฉยเฉยไปต่างๆบ้างนิ่งซะบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้พูดไปอย่างอื่นผู้ทำสงฆ์ให้ลำบาก ด้วยการนิ่งในเมื่อถูกไต่สวนในท่ามกลางสงฆ์ สิกขาบทที่สามภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามติเตียนภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลายซึ่งมีพระเมติยะและพระภูมิชกะเป็นหัวหน้าติเตียนบ่นว่าพระทัพพมัลลบุตรผู้แจกเสนาสนะแจกภัต คืออาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบสวนแล้ว จึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ติเตียนบ่นว่าภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ สิกขาบทที่สี่ภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทิ้งเตียงตั่งของสงฆ์ไว้กลางแจ้ง ภิกษุทั้งหลายนำเสนาสนะคือที่นอนที่นั่งมาไว้กลางแจ้งในฤดูหนาว ผิงแดดแล้วหลีกไปไม่เก็บ ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บ ไม่บอกให้ใครรับรู้ เสนาสนะถูกหิมะตกใส่จนเปียกชุ่ม พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุตั้งไว้เองหรือใช้ผู้อื่นให้ตั้งไว้ซึ่งเตียง ตั่ง ฟูก เก้าอี้ของสงฆ์ในกลางแจ้ง เมื่อหลีกไปไม่เก็บของไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บหรือไปโดยไม่บอกกล่าวให้ใครรับรู้ต้องปาจิตตี ต่อมาทรงอนุญาตพิเศษให้เก็บเสนาสนะในมณฑปหรือที่โคนไม้ ซึ่งสังเกตว่า ฝนจะไม่ตกรั่วรดกาเหยี่ยวจะไม่ถ่ายมูลรดได้ตลอดแปดเดือน คือนับเป็นฤดูหนาวและฤดูร้อนฤดูละสี่เดือน สิกขาบทที่ห้าภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามปล่อยที่นอนไว้ไม่เก็บงำ ภิกษุพวกสิบเจ็ดรูปปูที่นอนในวิหารของสงฆ์แล้วหลีกไปไม่เก็บเองหรือใช้ให้ผู้อื่นเก็บหรือบอกให้ใครรับรู้ ต่อมาปลวกกินเสนาสนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุปูหรือให้ปูที่นอนในวิหารของสงฆ์แล้ว เมื่อหลีกไปไม่เก็บเองหรือไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บ หรือไม่บอกกล่าวให้ใครรับรู้ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่หกภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามนอนแทรกภิกษุผู้เข้าไปอยู่ก่อน ภิกษุฉัพพคีหาวิธีแย่งที่อยู่ภิกษุอื่นโดยเข้าไปนอนเบียดภิกษุเถระ ด้วยคิดว่าเธออึดอัดเข้าก็จะหลีกไปเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่เข้าไปนอนเบียดผู้เข้าไปอยู่ก่อนในวิหารของสงฆ์ ด้วยคิดว่าเธออึดอัดก็จะหลีกไปเอง เธอมุ่งอย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่น ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่เจ็ดภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามฉุดคร่าภิกษุออกจากวิหารของสงฆ์ ภิกษุฉัพพคีคือพวกหก แย่งที่ภิกษุสัตระสักวัคคีคือพวกสิบเจ็ด เมื่อเห็นขัดขืนก็โกรธจึงจับคอฉุดคร่าออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุโกรธไม่พอใจฉุดคร่าเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นฉุดคร่าก็ดีซึ่งภิกษุจากวิหารของสงฆ์ ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่แปดภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามนั่งนอนทับเตียงหรือตั่งที่อยู่ชั้นบน ภิกษุสองรูปอยู่ในกุฏิเดียวกัน เตียงหนึ่งอยู่ข้างล่างเตียงหนึ่งอยู่ข้างบน ภิกษุอยู่ข้างบนนั่งบนเตียงโดยแรงเท้าเตียงหลุดตกลงถูกศีรษะของภิกษุผู้อยู่ข้างล่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุนั่งนอนบนเตียงหรือตั่งอันมีเท้าเสียบในตัวเตียง ในวิหารของสงฆ์ต้องปาจิตตี หมายเหตุ จากสิกขาบทนี้เป็นอันให้เลิกใช้ที่อยู่ชนิดนั้นเว้นแต่จะทำให้แน่นหนา ในที่นี้คงจะหมายถึงกุฏิที่มีเตียงอยู่ซ้อนกันจนเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ สิกขาบทที่เก้าภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามพอกหลังคาวิหารเกินสามชั้น มหาอมาตย์ผู้อุปถากของพระชนะให้สร้างวิหารถวายพระ เมื่อเสร็จแล้วพระชนะอำนวยการพอกหลังคาพอกปูนบ่อยๆ วิหารก็เลยพังลงมา พระชนะเก็บหญ้าเก็บไม้ได้ทำข้าวของพราหมณ์ผู้หนึ่งให้เสียหาย พราหมณ์ยกโทษติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ถ้าภิกษุจะทำวิหารใหญ่ พึงยืนในที่ไม่มีของเขียวคือพืชพันไม้ อำนวยการพอกหลังคาไม่เกินสามชั้น จนจดกรอบประตูเพื่อตั้งบานประตูได้เพื่อทาสีหน้าต่างได้ ถ้าทำให้เกินกว่านั้น แม้ยืนในที่ปราศจากของเขียวต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทที่สิบภูตคามวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามเอาน้ำมีสัตว์รดหญ้าหรือดิน ภิกษุชาวเมืองอาลวีทำการก่อสร้างรู้อยู่ว่าน้ำมีสัตว์เอาน้ำนั้นรดหญ้าบ้างดินบ้างใช้ให้รดบ้างเป็นที่ติเตียนของภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่เอาน้ำมีตัวสัตว์รดหญ้าหรือดินหรือใช้ให้ผู้อื่นรดต้องปาจิตตี